สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาต้มปลานิล ปลานิลกันนะ ต้มยำปลานิล ต้มน้ำให้เดือดกันนะในในน้ำนี่มีมะขามเปียกเลยนะ ในน้ำนี่จะมีมะขามเปียกต้มไปแล้ว เพราะว่าเอามะขามเปียกมันเปื่อยช้า เราก็จะใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณแค่นี้ ครึ่งทัพพี ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลย ไม่เค็มนะ แล้วก็ใส่เครื่องต้มยำปลานิลถ้าถ้าต้มยำแบบนี้จะไม่มีกลิ่นคาวปลานะ ใส่ปลานิลไปเลย ใส่ใส่ แล้วก็ใส่ผงนัว เพราะพวกเราจะขาดผงนัวไม่ได้ ช้อนชาพูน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 แล้วก็เติมด้วยหน่อยนึง แล้วก็ใส่คนอร์ก้อนหนึ่งก้อน พอใส่ คนอร์ลงไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้พริกต้มยำนะ อันนี้พริกในพริกนี่จะมี หัวหอม แล้วก็พริกสด แล้วก็กะปิ เอากะปิใส่ด้วยนะ เพราะว่ากะปิเนี่ยมันจะดับกลิ่นคาวของปลานิลดีมากเลย เวลา เวลาเราเลิกเลิกกินเรากินไม่หมด แล้วเย็นๆมันก็จะไม่มีกลิ่น เพราะว่ากลิ่นกะปิ มันมันไม่ได้ออกกลิ่นกะปินะ ลองไปทำดูนะ ต้มยำปลานิล ต้มยำปลานิล เดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำแจ่วแซ่บก่อน ทีนี้หลังจากนั้นพอเราต้มยำตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเราต้มน้ำมัน ปรุงรสตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะ เราก็ เราก็ซิมเบิง ช้อนมาจากไหนเยอะแยะ เราก็ชิมรสชาติ รสชาติมัน รสชาติดูว่า ได้ที่ไหม มันก็ได้ที่แล้วนะ แต่มันจืดหน่อยนึง ใส่เกลือหน่อยนึง มันจะไม่ใส่น้ำปลานะที่บ้านนะ ใส่เกลือประมาณแค่นี้ ใส่ลงไป หลังจากนั้นเสร็จ อันนี้คือปลานิลนะ เราล้างไว้แล้วเนี่ย แต่ยังไม่ออกจากน้ำ โอ้ยฉุนพริก
ไก่มันเป็น โอ้เต็มข้าวเขียวเลย
เฮ็ดเฮ็ด
ตัวนี้เนี่ย คอนเทนต์อะไรนะ
ชิมดูใหม่อีกรอบนึงนะคะ ว่าน้ำมันได้ที่ไหม พอน้ำมันได้ที่เสร็จเราก็ใส่ปลานิลลงไปเลยนะคะ ใส่ปลานิลลงไปเลย เราปรุงก่อนนะ ปรุงก่อนที่จะใส่ตัวปลานะ ใส่ปลานิลลงไป อันนี้ต้มยำปลานิล อร่อย สูตรนี้อร่อยมาก แล้วก็ไม่เหม็นคาวนะ บอกไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปคนมันนะ แล้วทีนี้ เราจะทำแจ่วแจ่วแจ่วใส่ตัวนี้แจ่วแซ่บจะมีพริก พริกป่นแล้วผงนัว แล้วก็อันนี้กระเทียมกระเทียมสับ ใส่น้ำปลาลงไป เสียงหมา ใส่น้ำปลาลงไปเนี่ยใส่อย่างเงี้ย น้ำปลาหมด ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็มะนาว สูตรนี้รับรองเด็ด รับรองเด็ดเด็ด ความเปรี้ยวความอะไรก็คือปรุงครั้งเดียวคือเราไม่ต้องชิมตอนที่ปลามันนะนี่ไง นี่ไง ที่บ้านนี้จะเรียกแก้วแซ่บ เสียบ น้ำน้ำเราสกี้เราใส่น้ำปลาไปเยอะใช่ไหม เราเอาน้ำตัวนี้ใส่ไปเลย ใส่ไป ใส่เพื่อไม่ให้มันเค็ม ใส่แค่นี้ หม้อจะดำดำ จะได้กินต้มปลานิลแบบอร่อยมาก แล้วก็ไม่เหม็นคาว แล้วก็ชิมเบิง อืมอย่างนี้เลย ต้มปลานิลไม่ตอนที่เราเอาปลาใส่ อย่าเพิ่งไปคนมันนะ แต่นี่จะกดดูให้ดู แค่นี้พอ พอหลังจากนั้นเราทำเสร็จเราก็ใส่หม้อนี้เหมือนเดิมนะ เพราะว่าที่บ้านจะชอบกินร้อนๆ เริ่มสุก ถ้าเราไปต้มปลาก่อนปลาเละ อันนี้เห็นไหมดูเนื้อปลาจะไม่เละ ถ้าเราปรุงเครื่องก่อนปลาจะไม่เละ เราต้องปรุงเครื่องก่อน ดูให้จบ ดูคลิปให้จบนะคะ ชิมเบิง เห็นไหมไม่ต้องปรุงเลย จบเลย คราวนี้พอใส่อันนี้ลงไปนะ ยิ่งอร่อยกว่าเดิม เพราะว่าเราต้มนี้เราไม่ต้องให้มันไปเปื่อยมาก เพราะเราจะไปต้มใส่หม้อไฟเล็กๆเราอีก เนี่ยต้มแค่นี้ ปรุงแค่นี้ก็คือโอเคแล้วครับเพื่อนๆ เสร็จนะ เนี่ย อันนี้พริกป่นนะ พริกป่นจะมีน้ำตา เอ้ย จะมีพริกป่นมีน้ำปลา มีกระเทียมสับ แล้วก็มีผงนัว ก็มะนาวลูกหนึ่ง อันนี้เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วใส่นี่ลงไปเลย นี่ ใส่ลงไปช้อนหนึ่ง สองช้อนก็ได้แล้วแต่ชอบ แล้วก็จะปิด แล้วก็ ผักชี ใส่ลงไป เป็นอันเสร็จสิ้น ต้มปลาเรา ต้มปลานิล อันนี้ อันนี้ใบกะเพรานะ ลืมบอกว่ามี ใบผักชีใบเลื่อยด้วย แล้วก็ ต้นหอมผักชีอะไรนี่แหละ แล้วก็ใส่ใบหัวใบกะเพราลงไป ต้มมากไม่ได้นะคะ พอเดี๋ยวเดี๋ยวปลามันเปื่อย เพราะเราต้องไปใส่หม้อไฟเล็กๆอีก หม้อไอ้เล็กๆเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยปลาเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็นชิ้นใหญ่ๆโตๆ แล้วก็ไม่เหม็นคาวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปคนเวลาตอนที่เราไปไม่ต้อง ไม่ต้องไปคนมันบ่อย แค่นี้พอ อันนี้คือจบ จบเกม จบเกมในอาหารวันนี้ ชิมดูอีกรอบ ขยันชิมไหม พอใส่เครื่องพวก ต้นหอมแล้วก็ใบกะเพราลงไปแล้ว แล้วมันจะหอมแล้วมันจะอร่อย ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ แต่แจ่วตัวนี้ก็เอาไปกับแก้มอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามจ้าเพื่อนๆจ้า เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตัวปลา เดี๋ยวให้เออ นี่ให้ดู นี่หัวมัน มันก็ยังเป็นชิ้นอยู่ เพราะว่า ต้มแบบนี้นะ อย่างสมมติมันเย็น มันเย็นแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นคาว เพราะว่าเราทำสูตรของเรา นี่ค่ะ เห็นไหม ตัวปลาก็ไม่เปื่อย ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้า